ประธานในพิธีในวันนี้ ดิฉันนางนฤมล กันกร ในนามของคณะทำงาน กิจกรรมไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีไหว้ครูในวันนี้นะคะ และขอนำเรียนความเป็นมาของการจัดงานเพื่อทราบดังนี้ค่ะ ด้วยโรงเรียนชุมชนบ้านโคนของเราได้เล็งเห็นความสำคัญของพิธีไหว้ครู เพื่อเป็นการบูชาครู เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และศิษย์จะได้แสดงความเคารพต่อครู ยอมรับตนเป็นศิษย์ตั้งแต่เบื้องต้น ทำให้ครูเกิดความรักความเมตตาต่อศิษย์และต้องการมอบวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์อย่างเต็มที่ พิธีไหว้ครูจึงเป็นเหมือนการประกาศความสัมพันธ์ ความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ของโรงเรียนชุมชนบ้านโคน โรงเรียนเราจึงได้กำหนดจัดพิธีไหว้ครูขึ้นตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว โดยในภาคเรียนแรกของปีการศึกษา จะจัดในทุกปีการศึกษา เป็นประจำ